สวัสดีค่ะ หลังบ้านจ้ะพี่น้องจ้า หลังบ้านหลังห้อง มาเด้อน้องคนสวย ก๋วยจั๊บจ้า ฝนกะสิตกเพราะฝน เต้าหู้ทอดแล้วก็หั่น ไข่เป็ดไข่ไก่ต้มแล้วก็มาผ่าใส่พี่น้องจ้า ไข่นกกระทาก็ได้ ใส่พริกอีกจักหน่อยเนาะ เมนูน้องสาวคนสวยพี่น้องจ้า ขอมาโดนแล้ว ก๋วยจั๋บน้ำข้น ทุ่งหญ้าฝนกะสิตกเด้อพี่น้อง
ว่าไงกบ
หลังห้องพี่น้องจ้ะ เพื่อนลงไปหาหน่อไม้ ข้ามกำแพงซ้ายมือยายหนิง
เชื่อมได้ ฝนตก แบบนี้ได้ใช่ไหม มัน อันนั้นมันหลุดอย่างเดียว ผ้าใบ
แดดมันเริ่มออกแล้ว เส้นมันสิเป็นสามเหลี่ยมเด้อพี่น้อง น้ำเดือด เอาน้ำมันใส่จักหน่อย แล้วเราก็เอาเส้นลงไปต้มจ้ะ บางคนก็ใส่แป้งข้าวเจ้าจักหน่อย
น้องเชื่อมไม่อยู่
หลังห้องโหระพาหลายโพด พริกสดกะเพรา ต้นเตยก็เต็ม ต้องมีเห็ดหอม ถั่วงอก แซ่บจ้ะพี่น้องจ้า
ได้ไหมเป็นเนี่ย
เป็นหลายครับ แมงวันก็มา เย็นดีดีพี่น้องจ้ะ ในนี่ค่ะเจ้าก็มีห้องให้พักเด้อจ้ะ ไม่ถูกไม่แพง เขามาพักได้ หลังห้องยายหนิง ใครจะพี่น้องจ้ะ เพิ่นขอมา ก็สิพอเดือกละพี่น้องจ้ะ สำหรับ ก๋วยจั๊บ ยายหนิงก็บ่ได้เฮ็ดวิธีทำให้เบิ่งหรอกต้มมาลุกคลุกแคว ผมเมื่อกี้เพิ่นก็เข้าเวรมื้อเนี่ย ยาก บ่มีคนถ่ายให้ กากหมู ใส่เส้นหลายครับ ยายหนิงแหม ใส่เครื่องพะโล้ซีอิ๊วดำ เดี๋ยวกระเทียมหอมๆใส่น้ำพี่น้องจ้ะ น้ำเดือดเขาก็ปรุงเครื่อง ลวกเสร็จแล้วเขาก็มาเทราดแตงเสร็จแล้วจ้ะ ปรุงตามใจชอบพี่น้องจ้ะ ใส่น้ำส้มใส่บักนาวก็ได้ ถุงหนึ่งตุ้มได้หลายเทื่อ
เจ๊แค่ไหน
มาเด้อ
สวัสดีค่ะ เอาแล้วแล้วกินแล้วล่ะ
ไปยัง
ไปเฮ็ดงานมาให้ลง ไปเฮ็ดงานให้ลงมา
อ๋อ
นี่ค่ะเอาอย่างอ่ะ
ก๋วยจั๊บ
โอ้ถ่ายคลิปอยู่แต่หนึ่งถ่ายแล้ว
มาเด้อมาเด้อ
ถ่ายคลิปอยู่แต่แซ่บเนาะ
แซ่บแซ่บ
โอ้โหบอกเขาเจ๊ถ่ายคลิปอยู่ โอ้ย
ว่าเป็นหยัง <laughs> จากกันพี่น้อง เปิดตัวน้องพี่น้องเอ้ย
มีแต่ง่ายๆมีแต่ง่ายๆพี่หนิง
อิ่มได้บ่ต้น ใส่ใจมาพี่น้องเบิ่งในเร็วๆ
นี่ พี่ตัก
เอาคุณแม่ ขึ้นไปเล่นอะไรนั่นน่ะ เอาหน่อไม้มาแกงเหรอกินกล้วยกินกล้วย
ลงมาเอามาดูหน่อยเร็วๆ แซ่บจ้ะ
มีแต่นองงาม
มาพี่น้องเบิ่งหน่อยเร็วๆ
ๆเอาไว้แกง
ป๊าบอย่าดังก็ได้
เห็นบอมีแต่นองงามๆน่ะอัน
ป๊าดพี่น้องเบิ่ง
อยู่ในถุงน่ะน่ะมีแต่นองใหญ่ๆพี่หนิงเนี่ย
โต เนี่ย มันเหี่ยวเนี่ยแต่ว่าเขาก็เอาได้อยู่ดีเนาะ
แม่นี่มีแต่อันใหญ่ๆเห็นบอถ่ายรูปนะ
จ้ะ ไปยายนี่งาน สิแกงหน่อไม้เด้อพี่น้อง
อ่า
เนี่ย
เบิ่งมีแต่นอใหญ่ๆนี่
ป๊าด
ขุดเอาเนี่ย
อันว่าสิแกงใส่อันปลาหมึกแล้วก็เห็ดหูหนูแม่จ้ะ เดี๋ยวแรงๆได้กิน อันนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องเด้อจ้าขอบคุณพี่น้องน้องสาวที่ขอเมนูนี้เขามาจัดให้แล้วนะคะ อยู่หลังห้องนี่ละลมก็เย็นดีดีฝนก็ถึงสิตกฝากพี่ฝากน้องจ้าพ้อกันคลิปใหม่นะคะสวัสดีค่ะ